คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนกันยายน 2566 ของคนที่เกิดในวันจันทร์กันนะ มาดูกันว่าคนวันจันทร์นะเมษากันยา 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ คนวันจันทร์นะ ขอดูพลังงานหน่อยค่ะ ใบแรกมาโอ้โห ใบแรกมาก็เงินเงินเงินพวกเราบูชา ดูเหมือนกับว่าในเดือนกันยายน 2566 นะ ชาวคนที่เกิดในวันจันทร์นะยิ่งทำยิ่งรวยยิ่งทำยิ่งมียิ่งทำยิ่งได้ยิ่งทำยิ่งมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาเลยนะในเรื่องของสุขภาพระวังปวดหลังปวดบ่าปวดไหล่ระวังเรื่องของออฟฟิศซินโดรมเท่านั้นเองนะคะดูจากพลังงานค่อนข้างรวยนะกันยายนนี้นะอ่ะต่อมาค่ะเรื่องของการเงินชัดๆอีกสักหน่อย ต้องบอกเลยเหนื่อยหน่อยเหนื่อยแต่มีเงินนะอาจจะเหนื่อยอาจจะมีเรื่องที่ต้องบริหารจัดการเยอะหน่อยนะหรือว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีรายรับเข้ามาแต่ก็มีรายจ่ายเหมือนกันถ้าคุณบริหารจัดการดีๆต้องบอกเลยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอาจจะเหนื่อยในเรื่องของการหาเงินแต่มันก็จะเข้ามาแบบรัวๆนะเพราะฉะนั้นแล้วเหนื่อยหน่อยแต่ได้เงินนะยิ่งเหนื่อยยิ่งได้เงินนะแล้วก็บริหารจัดการการเงินดีๆการเงินจะคล่องตัวนะต่อมาค่ะต้องบอกก่อนด้วยว่ากันยายนนี้นะคนที่เกิดวันจันทร์โอกาสปลดหนี้มีสูงมากนะมีโอกาสปลดหนี้ได้นะเหนื่อยหน่อยแต่ปลดหนี้ได้หมดสิ้นและอะไรที่มันเป็น หนี้สินนะจะมีอิสระทางการเงินและต่อมาค่ะเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างเป็นอย่างไร ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆได้พบคนใหม่ๆลูกเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวอาจจะนำพาโชคลาภมาให้กับคุณด้วยนะเป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าได้เจอคนใหม่ๆที่มี connection ใหม่ๆและนำพาโชคลาภสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิตคุณด้วยต่อมาค่ะบ้านที่ดินทรัพย์สินความมั่นคงเป็นอย่างไรว้าวต้องบอกเลยมีโอกาสว่าคุณจะผ่อนบ้านหลุดผ่อนรถหลุดผ่อนอะไรบางอย่างอ่ะเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะปลดหนี้ได้แล้วก็มีอิสระทางชีวิตอิสระทางการเงินนะมีโอกาสสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตได้เลยนะมีโอกาสเลยทีเดียวนะต่อมาค่ะเรื่องของ ลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักเป็นอย่างไรลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักต้องบอกเลยเขามองคุณเป็นที่พึ่งนะอาจจะมีเสียเงินเสียทองให้กับลูกหลานบริวารลูกน้องนิดนึงนะรวมไปถึงคนรักด้วยนะอาจจะต้องช่วยเหลือนะแต่ว่าเพราะว่าคุณมีนั่นแหละคุณเป็นเสาหลักหรือคุณเป็นกำลังหลักก็เลยอาจจะต้องดูแลช่วยเหลือคนในครอบครัวคนในบ้านลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักนิดหนึ่งนะ ต่อมาค่ะปัญหาอุปสรรคมีไหมขอดูพลังงานหน่อยปัญหาอุปสรรคคือความเครียดบางครั้งบางทีคุณคิดเยอะคิดหนักคิดมากหรือกังวลใจมากเกินไปทำให้ชีวิตติดอยู่กับที่เนาะเพราะฉะนั้นแล้วกังวลดีกังวลเป็นสิ่งที่ดีกังวลเพื่อที่จะเตรียมตัวนะอย่าจมอยู่กับความกังวลเท่านั้นเองนะต่อมาค่ะเรื่องของคนรักเจาะลึกกันสักหน่อยโอ้โหถ้าโสดอยู่ต้องบอกเลยมีคนมาจีบแน่นอนนะมีคนมาจีบแน่นอนมีสายเปย์เข้ามาด้วยนะ แต่ต้องบอกว่าอย่ารีบร้อนนะในหนึ่งในนี้มันอาจจะมีคนมีเจ้าของเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนต้องบอกเลยโอกาสชัดเจนมีแถมยังจะมีคนใหม่ๆเข้ามาอีกสายเปย์จะเข้ามา ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงเวลานี้แฟนรักแฟนหลงอาจจะเปย์เงินให้คุณหรือสนับสนุน support คุณเป็นอย่างดีระวังเรื่องของความน้อยอกน้อยใจด้วยนะเติมความหวานให้กันเยอะๆหน่อยเพราะเขาดูจากพลังงานเขาจะรักคุณหลงคุณมากนะถ้าเกิดเติมความหวานกันดีๆก็จะ happy ดีด้าแต่ถ้าเกิดว่าไม่ค่อยสนใจเขาเขาก็จะงอนนะ ต่อมาค่ะ ปัญหาอุปสรรคอะไรอีกที่ต้องระมัดระวังสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือชีวิตจะดีมากๆในช่วงเวลานี้เพราะฉะนั้นแล้วยามขึ้นอย่าหลงยามลงอย่าท้อรวมไปถึงดูแลเรื่องของสุขภาพด้วยบางครั้งบางทีทุ่มเททำงานหนักไปอาจจะส่งผลให้ภูมิเป็นภูมิแพ้เป็นหวัดเป็นไข้ไม่สบายได้เนาะต่อมาค่ะ เรื่องของความสำเร็จมีไหมโอ้โหสำเร็จแน่นอนกันยายนนี้คนวันจันทร์นะคิดหวังสิ่งใดสมดังใจปรารถนาความตั้งใจของคุณจะนำพาความสำเร็จความสมหวังมาสู่ชีวิตคุณต่อมาค่ะเรื่องของการงานกันบ้างการงานเป็นอย่างไร การงานต้องบอกว่าอาจจะมีบททดสอบมีปัญหาอุปสรรคบ้างแต่ต้องบอกเลยไม่ขนามือคุณค่ะคุณจะได้รับชัยชนะคุณจะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้บางครั้งบางทีอาจจะเจอคนเอาแต่ใจแต่ต้องบอกเลยถ้าคุณปล่อยวางไปซะชีวิตของคุณก็ไปข้างหน้ายังไงคุณก็ชนะอยู่แล้วเพราะว่าความตั้งใจของคุณความเก่งของคุณคุณจะเอาชนะทุกคนได้อยู่แล้วนะใครคิดจะเป็นศัตรูจะแพ้พ่ายพ่ายแพ้แพ้ภัยตัวเองไปอยู่แล้วเนาะต่อมาค่ะโชคลาภมีไหมขอดูพลังงานหน่อยสิโอ้โห มากมายมหาศาลต้องบอกว่าอย่างนี้กันยายนนะคนเกิดวันจันทร์มีโชคมีลาภมากมายเลยทีเดียวขอแค่อย่าละโมบโลภมากแล้วกันถ้าคุณไม่ละโมบโลภมากคุณได้โชคได้ลาภแน่นอนแต่ถ้าเกิดคุณ คาดหวังหรือละโมบโลภมากเกินไปเดี๋ยวมันจะ เขาเรียกว่า กำอึดีกว่ากำตดเหรอหรือว่าอย่าจับปลาสองมืออะไรอย่างเงี้ยนะ มีโอกาสที่จะได้อยู่แล้วพยายาม อย่าละโมบโลภมากละกันนะยิ่งคุณมีความคิดที่ดีนะยิ่งมีโอกาสมีโชคมีลาภเข้ามา อย่างแน่นอนสุดท้ายค่ะอะไรที่ต้องระมัดระวังอีก สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือความใจร้อนนะคะอย่าใจร้อนทำอะไรให้ทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ผุดผ่องทำด้วยจิตใจที่เมตตาคิดดีพูดดีทำดีทำดีคิดดีพูดดีทำดีนะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างดีๆมันจะเข้าสู่ชีวิตคุณนะคะโอเคและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะคนที่เกิดในวันจันทร์ในเดือนกันยายน 2566 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูและก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วกับทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย